การสอบเอนทรานซ์ของทบวง และรับมาจากการสอบตรง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็ขอเรียนให้ทราบพยายามนึกอยู่เสมอว่า อันนี้เป็นเพียงประตูด่านแรกด่านแรกเท่านั้น การเรียนยังมีอีก หนทางข้างหน้ายังมีอีกจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็พบว่าการที่จะดึงคะแนนให้สูงขึ้นนั้นเป็นไปได้ยากลำบากมาก ในปีแรกนั้น ถ้าพวกเราไม่ระมัดระวัง ในการที่จะเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น ก็จะเรียนให้ทราบว่ามีข้อกำหนดมากมาย ขอให้นิสิตก็มีข้อลดหย่อนให้ แต่ว่าเป็นเงื่อนไขที่มีขอบเขต ไม่ใช่ว่าลดหย่อนกันไปได้เรื่อยๆ โดยไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเรียนว่าเมื่อแสดงความยินดีไปแล้ว นิสิตทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนอย่างดีที่สุด พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสำเร็จการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตหรือปริญญาเอก ถึงส่วนนี้ให้ให้มาก เพื่อที่เราทุกคนจะได้ทำตัวให้ดี จะได้ตั้งใจเล่าเรียน เพื่อให้เป็นบัณฑิต และนอกจากนั้นก็ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ให้มหาวิทยาลัยจัดงานวันสมเด็จพระเทพทุกปีเช่นเดียวกัน นิสิตทั้งหลายมีโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระชนมพรรษาครบหกรอบ ปีนี้ยังเป็นปีที่สำคัญอีก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาต่อไปนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลายสิ่งหลายอย่างที่จะฝึกให้แก่นิสิตทุกๆคน แต่เนื่องจากว่าเราเป็นนิสิตผู้ใหญ่แล้วเนี่ยหลายอย่างก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้บังคับเอามาเพียงพอเลย ถ้าหากว่านิสิตมีความต้องการความเจริญก้าวหน้าในอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาอยู่ในที่นี้แล้ว ต้องพยายามที่จะแสวงเทคโนโลยีทางต่างๆ เพื่อที่จะช่วยให้นิสิตมีความรู้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น สองหรือภาษาที่สามเป็นอย่างดี โดยทั่วไปแล้วภาษาที่ใช้กันมากในโลกนี้ก็คือนิสิตจะต้องแสวงหาความรู้ทักษะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยตนเองอีกด้วย มหาวิทยาลัยได้จัดแท้จริง บางครั้งบางคราวถ้าไม่พูดอย่างนี้นิสิตก็ลืมไปคิดว่าเราเข้ามานี้เราเรียนหนังสือในห้องเรียนเราสอนเป็นชีวิตของการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองซึ่งเป็นส่วนมาก เราอาจจะเข้ามาในวันนี้ใครก็มีการสนุกสนานเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าบางคนรู้จักเวลารู้จักใช้เวลา รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเล่น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะทำงาน และก็รู้ว่าที่นี่หนอนหนังสือ แต่ว่าอยากจะให้นิสิตแต่ละคนเป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านความรู้ ทั้งทางด้านความรอบรู้ และทั้งให้พอค่ะ เพราะปริญญาบวกกับความรู้จริงรู้กว้างรู้มากรู้มากกว่าคนอื่นแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงสื่อสารกับผู้อื่นได้ ไม่ใช่ดีเฉพาะตนสามารถที่จะจะให้ทุกจะทุกสิ่งทุกอย่างกับนิสิต แต่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกหลายปี อาจารย์ทุกๆคน ผู้บริหารทุกๆคนก็พร้อม ที่จะให้นิสิต ได้รับสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะเป็นการกิจการนิสิตซึ่งก็จะดูแลนิสิตนอกนอกหลักสูตรเนี่ยนะคะท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์มาลีทองกุล ท่านอาจารย์พันศรีเดชทัศน์ค่ะ กุล อีกท่านหนึ่งก็คือท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัมพรศรีเสริมโภค ลิ่มทอง อีกท่านหนึ่งซึ่งก็จะใกล้ชิดกับนิสิตก็คือท่านผู้อำนวยการกองกิจการนิสิตท่านอาจารย์พิสิทธิ์แต้มบรรจง คิดว่าคงจะหมดแล้วนะคะแต่ว่าเรามี อาจารย์ไม่ไม่
ศึกษาเนี่ยจะช่วยดูแลได้ ไม่ยากนักนะคะแต่ในวิชาศึกษาทั่วไปซึ่งเราต้องอาศัยบริการจากคณะอื่นๆเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย ทางคณะเหล่านี้ให้เด็กเรียนตามเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองในปีหนึ่งปีสองเนี่ยนะคะแต่บางทีทางคณะเนี่ยหลังจากตกไว้แล้วก็เรียกให้นิสิตเนี่ยไปถอนรายวิชาเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาศึกษาทั่วไปซึ่งต้องเรียนนอกคณะเนี่ยขอให้นิสิตของนิสิตนะคะว่าในวิชาเลือกเหล่านี้นิสิตสามารถหาอ่านดูได้นะคะในหนังสือคู่มือ หลักสูตรของมหาวิทยาลัยซึ่งอาจจะหาอ่านได้จากคณะวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าจากคณะสังคมศาสตร์เนี่ยเวลาเราไปเรียน คณะมนุษย์คณะสังคมแล้วนะคะก็จะมีคณะพละซึ่งจะมีวิชา พี อี หนึ่งศูนย์หนึ่งเราจะจัดสำรับไว้ให้แล้วก็ เอ่อเป็นวิชาที่บังคับนะคะที่นิสิตทุกคนในคณะวิทยาศาสตร์จะต้องเรียนนิสิตเลือกได้สองหน่วยกิตนะคะ แล้วอัน สุดท้ายนะคะก็คือ วิชาศึกษาพื้นฐานในคณะวิทยาศาสตร์เองก็จะมีทั้งหมดเจ็ดหน่วยกิตคือวิชา เอส ซี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง อีกอันหนึ่งที่นิสิตในคณะวิทย์ทุกคนจะต้องเรียนเหมือนเหมือนกันนะคะก็คือวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะทั้งหมดสามสิบสองหน่วยกิตเป็นวิชาของภาควิชาชีววิทยาแปดหน่วยกิตนะคะก็คือ ในปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่เราเริ่มปรับ ระบบการเรียนการสอนนะคะอย่างเต็มรูปแบบในวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์พื้นฐานโดยที่ว่าเพราะฉะนั้นห้องเรียนเนี่ยจะเห็นว่าในหนังสือคู่มือ คู่มือนิสิตเนี่ย เดี๋ยวโทษทีไม่ไม่แน่ใจนะคะว่านิสิตได้ ได้ตารางสอนได้ตารางเรียนไปหรือยังนะคะในในคู่มือนั้นจะเห็นว่ามี ห้องเป็นวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์พื้นฐานที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะคะไม่ไม่ไม่รวมแลบนะคะก็จะเรียนที่ ตึกสิบสี่คืออาคารที่นิสิตกำลังนั่งฟังอยู่นี้นะคะโดยห้องเรียนก็จะเป็นห้องสตูดิโอที่ที่ครูกำลังพูดอยู่แล้วก็ห้องภาควิชาเคมีฝากมานะคะ ว่าสำหรับวิชาเคมีหนึ่งศูนย์สามในเทอมหนึ่งนี้นะคะขอให้นิสิต เอส ซี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง เอช นะคะไปเรียนที่ห้องตัวเลขหนึ่งข้างหน้านี่ก็คือชั้นปีที่หนึ่งนะคะถ้าเป็น เอส ซี สิบห้า ก็คือชีววิทยาชั้นปีที่หนึ่ง เอส ซี สิบหก ก็เป็นจุลชีววิทยาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ เอส ซี สิบเจ็ด ก็เป็น วิทยาศาสตร์การอาหารเอ่อ เอส ซี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หนึ่ง เอช เรียนที่ห้อง สิบสี่ สี่ศูนย์ห้า เคมี หนึ่งศูนย์สาม นะคะส่วน เอส ซี สิบแปด ให้เรียนที่ห้องสตูดิโอที่ครูอยู่นะคะ ชั้นหนึ่งของตึกนี้นะคะ